ช่วงรู้รับรู้ทันป้องกันภัยพิบัติ
ปภ.เตรียมพร้อมเฝ้าระวังอุบัติภัยช่วงเทศกาลลอยกระทง แนะประชาชนระวังอุบัติภัยทางน้ำ พลุ ดอกไม้ไฟ และโคมลอย
ช่วงรู้รับรู้ทันป้องกันภัยพิบัติ คุณผู้ชมคะเทศกาลลอยกระทง มันมีความเสี่ยงเกิดอุบัติภัยทางน้ำและอันตรายจากพลุ ดอกไม้ไฟและโคม วันนี้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย มีคำแนะนำท่องเที่ยวช่วงเทศกาลลอยกระทง ให้ปลอดภัยมาฝากค่ะ ไปพบกับมิสเตอร์ปอพอค่ะ
สวัสดีครับ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ขอแนะข้อควรปฏิบัติในการป้องกันอุบัติภัยช่วงเทศกาลลอยกระทง ดังนี้ การป้องกันอุบัติภัยทางน้ำ โดยลอยกระทงบริเวณท่าน้ำหรือโป๊ะเรือที่มั่นคงแข็งแรง มีที่กั้นหรือราวจับป้องกันการพลัดตกน้ำ ไม่ลงไปในโป๊ะหรือเรือโดยสารที่มีคนจำนวนมาก ขึ้นลงเรืออย่างเป็นระเบียบ รวมถึงดูแลเด็กอย่างใกล้ชิด เพื่อป้องกันเด็กพลัดตกน้ำ การป้องกันอุบัติภัยจากพลุและดอกไม้ไฟโดยอยู่ให้ห่างจากบริเวณที่จุดพลุหรือดอกไม้ไฟในระยะไม่ต่ำกว่า สิบ เมตร เล่นพลุหรือดอกไม้ไฟในที่โล่งแจ้ง และไม่นำพลุหรือดอกไม้ไฟที่จุดไม่ติดมาจุดซ้ำหรือใช้ปากเป่า เพราะอาจทำให้ได้รับอันตรายได้ การป้องกันอุบัติภัยจากโคมลอย ปล่อยโคมลอยในที่โล่งแจ้ง ห่างจากแหล่งชุมชน แนวสายไฟเพื่อป้องกันเพลิงไหม้ และไม่ปล่อยโคมลอยใกล้สนามบิน เพราะจะทำให้เกิดอันตรายต่ออากาศยานได้ ที่สำคัญนะครับต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของตนเองและผู้อื่น จะช่วยให้เทศกาลลอยกระทงเป็นไปด้วยความสุขและความปลอดภัยนะครับ อย่าลืมนะครับ ภัยพิบัติรู้ทันป้องกันรับมือได้ ด้วยความห่วงใยจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย วันนี้ผมมิสเตอร์ปภขอลาไปก่อน สวัสดีครับ